มันมีสัญญาณอะไรมาบอกเราบ้างไหม ในเชิงจิตวิญญาณในเชิงของพลังงาน
ก็ ตอนนี้รู้สึกสภาวะดีเจ้าค่ะ สภาวะดีเจ้าค่ะแล้วก็ เห็น พลังงานแสงสีทองบ่อยๆเจ้าค่ะ
ไม่ใช่คือ MM อะ
แล้วก็ตอน
พลังงาน เดี๋ยวนะ สภาวะ MM ตอนนี้ดีเยอะแล้ว สภาวะว่างสภาวะต่างๆดีชัดค่อนข้างชัดเจนแต่ว่า หมายถึงว่าสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เรา MSR ไว้อย่างเงี้ยนะ ก็คือถามตรงจุดตรงประเด็นว่า มันมีสัญญาณอะไร มันบ่งบอกเริ่มระบบบอกเราหรือยัง นะว่า มันเริ่มจะเห็นผลประมาณนี้ หรือมันเริ่มมันดีขึ้นแล้วประมาณนี้มันเป็นผลขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เริ่มดีขึ้นเจ้าค่ะ หลายๆหลายๆเรื่องเริ่มดีขึ้นเจ้าค่ะ ก็เป็น ค่ะภาพรวมอะค่ะ ดีขึ้นแล้วก็สภาวะความรู้สึกที่เรา MSR ปรารถนาไว้ก็รู้สึกชัดเจนขึ้นเจ้าค่ะ
ก็ดีงามนะคือเรื่องของสภาวะต่างๆเนี่ยนะการที่เราโปรแกรมหรือเรื่องราวอะไรต่างๆไปเนี่ย เราอย่ามอง ที่มิติเดียวเราต้องมองภาพรวมของมิติแต่ของเอ็มเนี่ย ทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายใช่ไหมเพราะสภาวะดีขึ้นเห็นสภาวะอะไรต่างๆดีขึ้น นะ แต่ยัง บางทียังไม่เข้าใจก็ถาม คุณจะจำได้ ว่าสภาวะนี้ใช่ไหมใช่ไหม แล้วก็
เจ้าค่ะ
บางที เรา ปรารถนาเรื่อง อะไรสักเรื่องหนึ่งนะสมมติว่ามันเป็นเรื่องที่บอกเมื่อกี้เรื่อง E เนี่ย มันก็พูดดักไว้ให้แล้ว แต่ว่ามันได้เรื่อง A แต่เรื่อง E เนี่ยมันต้องใช้ A B C ต้องใช้3ตัวนี้ แต่มันมิติ ทาง A เนี่ยเริ่มเข้ามาแล้ว แต่เราต้องการ E แต่ B กับ C ยังไม่มาแต่ตัว A มาแล้ว แต่ตัว A เนี่ยเป็นเหตุปัจจัย ร่วมกันกับ B กับ C เพื่อที่จะเกิดตัว E ขึ้นมาอย่างเงี้ย สมมติว่าชีวิตครอบครัวเรา เนี่ยมันต้องมีเงินเข้ามา เนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวเงิน ที่จะเข้ามาเนี่ย มันต้องมีเรื่องของงานเรื่องของสถานที่เรื่องของ ข่าวคราว เรื่องของธนาคารเรื่องของอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันเรื่องของ คนคนหนึ่งที่มีส่งข่าวมา แต่ถือว่ามีคนส่งข่าวมาแต่ว่า มันไม่เกี่ยวกับเรื่อง E เลยนี่มันไม่เกี่ยวกับเรื่อง ที่เราจะสำเร็จเลยนี่ แต่เราต้องดูให้ทุกมิตินะ ที่จริงมันเกี่ยวกันหมดเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ คุณศรีก็มาถามเรื่อง อะไร อยากเป็นนู่นอยากเป็นหมอเสน่ห์อยากเป็นหมอนวดอยากเป็น แพทย์ไทย อยากเป็นรักษาคนอะไรเนี่ยนะ มันก็เป็นเหตุปัจจัยนะ ที่ มันเป็นการสั่นสะเทือนของธรรมชาติที่มันเป็นมาเหตุปัจจัยของ MM ของพวกเราทุกคนเหมือนกัน ถ้าพวกเราทุกคนไปคิดดูเองแล้วกันที่จริงมันเป็นเหตุปัจจัยหมดอะทุกขณะที่มาสเตอร์พูดไป ทุกขณะที่สภาวะและ ที่ MM พูดมาเนี่ย มันก็เป็นอีกมิติหนึ่ง นะ ที่ไปเสริม คนอื่นๆเขาอีก ซึ่งคนอื่นเขาก็อาจต้องการสภาวะ A B C D เหมือนกันแต่เราเอาตัว D ให้เขาไป เขาเอาตัวคุณศรีอาจจะเอาตัว B มาให้เรา เราเอาตัว C กลับไปให้คุณศรี เนี่ย หมายถึงว่าคำถามเราหรือว่า สภาวะของเรา เรื่องราวของเราเนี่ยนะ มันไปเป็นมิติอีกมิติหนึ่งของคุณศรีที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มิติอื่นๆของอีกหลายๆคนแล้วก็เรื่องสภาวะที่มาสเตอร์พูดกันต่างๆแล้วกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันเนี่ย เอ็มก็รู้มันจะมีการแปรเปลี่ยนไปเรื่อยพลังงานก็แปรเปลี่ยนไปเรื่อย การที่มันแปรเปลี่ยนไปหักมุมไปเนี่ย เรื่องราวของความที่ เฮ้ยมันจะสำเร็จแบบนี้เอ้ามันกลับไปเป็นแบบนี้ เนี่ย อนิจจังมาทำงาน ความไม่เที่ยงมาทำงานเห็นไหมแต่มันไม่เที่ยงแต่มันกลับเป็นฝ่ายมันเป็นดีสำหรับเราอย่างเงี้ย เห็นไหม อย่างคุณแป้งก็เจอบ่อย คุณดอนก็เจอบ่อย เฮ้ยมันไม่เที่ยงนี่หว่าเอ้าไม่เที่ยงอย่างนี้ก็ดีอะดิมันเข้าข้างฉัน ใช่ไหม อ้าวไม่มีตัวตน ก็ดีดิ ถ้าเป็นมีเป็นตัวเป็นตนฉันก็ลำบากเหมือนกันใช่ไหม อย่างคุณอะไร หลายคนนั่นแหละ นะ ที่เราเข้าใจเรารู้แล้วมันก็เป็นสภาวะที่ดีขึ้นเนาะ อ้าว อันนี้ก็ดีงามแล้ว MM สภาวะดีขึ้นเยอะ สิ่งที่เห็นทุกอย่างก็คือเป็นอาจจะเป็น นิมิตมายาให้เรา บอกเราแหละ ว่าเราถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก็ผ่านตรงนี้ไป มันก็จะไปเจอ ผ่าน A ก็ไปเจอ B ผ่าน B ก็ไปเจอ C ผ่าน C เสร็จก็ไปเจอ E นะโอเค MM สภาวะดีงาม
MSR โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีบรมครูครูพ่อใหญ่ โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีแม่ครูใหญ่จะน้อมนำคำสอนของทั้งสองท่านไปปฏิบัติให้ถึงที่สุด เพื่อช่วยเหลืองานครูพ่อใหญ่ให้สำเร็จเจ้าค่ะ MSR MSR โน้มกุศลเก็บกุศลมุทิตาจิตกับตัวเองเจ้าค่ะ วันนี้มีพลังงานลงที่ศีรษะมาถึงระหว่างคิ้วหนาแน่นสว่างไสวตลอดเจ้าค่ะ MSR เจ้าค่ะ
คือพลังงานนี้จะขึ้นที่ศีรลงที่